ตะลุยสวนเกษตรน้องนิดสวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะเพื่อนๆคะวันนี้กำลังจะมาปลูกหญ้าแฝกกันนะคะ วันนี้ไปเก็บหญ้าแฝกมาแล้ว วันนี้จะปลูกหญ้าแฝกเพื่ออะไร เนื่องจากว่าเราทำขุดสระใหม่เนาะ ริมตลิ่งของเราตอนนี้ค่ะ พอน้ำเราเอาน้ำเข้าเต็มแบบนี้นะคะ ปรากฏว่า ริมตลิ่งของเรามีการพังทลายนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะฝั่งนู้นเนาะ ค่ะ เขาพังบ้างเป็นจุดๆนะคะ เราก็เลยจะเอาหญ้าแฝก มาปลูกล้อมรอบ เนี่ยค่ะ เห็นชัดเลยนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ ตลิ่งเราพังนะคะ วันนี้เราก็เลยจะไป จะเอาหญ้าแฝกมาปลูก เพื่อที่จะให้เขาช่วยยึด หน้าดินแล้วก็ ตลิ่งของเราไว้ไม่ให้มันพัง ไม่ให้มันทรุดไปมากกว่านี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าการปลูกหญ้าแฝกของเรา ทำแบบไหนนะคะ เราก็ทำสไตล์บ้านๆของเรานะคะ สไตล์เกษตรมือใหม่เนาะ หญ้าแฝกที่เราเอามาวันนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ก็คือเขาเป็นกอกอเลยค่ะ เป็นกอกอมา พอได้มาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมาแยกเป็นต้นๆนะคะ อันนี้เราหาเองตามธรรมชาติ หาเองตามธรรมชาตินะคะ ขุดมาเลยค่ะ แล้วก็พอขุดมามันจะเป็นใบยาวๆเนาะ เราก็ตัดใบเขาออกค่ะ ตัดให้เหลือประมาณนี้ สักสองคืบกว่าๆนะคะ แล้วก็มาแยกต้นอีกทีหนึ่ง ค่ะ แยกต้นในลักษณะแบบนี้ พอแยกต้นเสร็จนะคะ เราก็เอามาแช่น้ำเปล่า เนี่ย แช่น้ำเปล่าไว้อย่างนี้นะคะ มีอุปกรณ์ อะไรก็สามารถใส่น้ำมาแล้วก็ แช่ไว้ในน้ำเปล่าแบบนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็แช่ไว้ในบัวเลย รากของเขา นี่ค่ะ แช่ไว้แบบไม่เสร็จปุ๊บ เราก็ไปปลูกริมตลิ่ง ค่ะ ริมตลิ่งของเรานะคะ เราก็จะเอาน้ำเข้าให้เต็ม เราจะเห็นว่า ตรงริมตลิ่งของเรามันจะชุ่มหมดนะคะ อันนี้ก็ปลูกได้ เยอะพอสมควรแล้วนะคะ เราก็ขุดริมตลิ่งเลยค่ะ ขุดง่ายๆแบบสไตล์ของเราเองเนาะ ที่เราถนัดค่ะ ปลูกไปเลย เสียบไปเลยนะคะ อันนี้ช่วยกันทำนะคะ อันนี้เป็นชั้นแรกที่เราปลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะปลูกทั้งหมดสองชั้น เพื่อให้เขาได้ รากของหญ้าแฝกยึดไว้เยอะๆหนาๆแน่นหนานะคะ จะได้ไม่พังเร็ว ฝั่งนู้นน้ำก็ไหล แล้วก็อาศัยว่าเราปลูกริมตลิ่งแบบนี้เขาจะได้กินน้ำริมริมสระไปเลยนะคะ ไม่ต้องรดก็อยู่ได้ชุ่มแล้วค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันชุ่มไปหมดแล้วค่ะ เป็นขี้โคลนไป ค่ะสำหรับการปลูกหญ้าแฝกของเราก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกจน เสร็จหมดเลย ล้อม ล้อมสระเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ ว่าปลูกเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนค่ะ เพื่อนๆคะตอนนี้เราก็ปลูกหญ้าแฝกเรียบร้อยแล้วนะคะ การปลูกของเราก็คือปลูกริมตลิ่งแบบนี้นะคะริมริมขอบสระแบบนี้นะคะ ก็ปลูกสองชั้น แบบนี้เลย ปลูกเรียบร้อยหมดแล้ว รอดูว่าเขาจะติด แล้วก็ แตกยอดใหม่เมื่อไหร่นะคะ นี่ ตามขอบสระแบบนี้ตะไคร้อยู่ชั้นบนนะคะ ชั้นล่างชั้นล่างตรงนี้ก็คือเป็นหญ้าแฝกหมดเลยค่ะ ส่วนตะไคร้ก็จะอยู่ชั้นนี้ล้อมรอบ ตะไคร้บางส่วนก็ติดแล้วนะคะส่วนที่เราลงก่อน ล้อมรอบหมดเลยค่ะ ริมตลิ่งนู้นที่มองเห็นนะคะตรงที่มันพัง เราก็ปลูกหมดแล้ว เวลาที่เราปลูกนะคะพื้นตรงนี้เราจะเอาน้ำที่อยู่ในสระตรงนี้นะคะ เทราดให้เขาชุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ค่อยๆขุดไปเนาะขุดดินแล้วก็ปลูกได้เลยตรงไหนที่มันแห้งเราก็เอาน้ำราดน้ำราดไปเลยนะคะ มันจะได้ติดเร็วๆเนาะ ริมตลิ่งบาง บางพื้นที่มันพังแบบนี้ค่ะก็เลยเอาหญ้าแฝกมาลง ขนาดสระใหม่ไม่กี่วันเนาะยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลย ตอนนี้ก็อุ่นใจขึ้นถ้าหญ้าแฝกติดแล้วก็โตขึ้น มันคงช่วยได้เยอะกว่านี้นะคะ น้ำมันยังไม่อิ่มตัว เพราะว่าน้ำก็เพิ่งเต็มสระเนาะเราสูบขึ้นมา เพิ่งเต็มสระ ยังไม่อิ่มตัวเลย ต้องรอสักระยะหนึ่ง นี่อ่ะ ตรงนี้มัน พังไปเยอะค่ะ รอดู ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาชมมาติดตามเราได้นะคะ